เจียวกระเทียมนะคะเริ่มจากการเจียวกระเทียมเจียวนะคะจากนั้นเราก็เอาเต้าหู้นะคะ เข้าไปทอดในหม้อทอดไร้น้ำมันเนาะโอเค กุ้งแห้งนะคะล้างน้ำให้เรียบร้อยนะคะ เราก็ไม่ต้องใช้น้ำมันเนาะใช้น้ำมันจากกระเทียมเจียวนะคะที่เหลือเราก็เอาไปผัดก่อน กุนเชียงเราก็หั่นเป็นชิ้นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาเขาลงไปผัดนะคะ นี่ค่ะ เอาลงไปผัดไม่ต้องใส่น้ำมันนะคะ เนี่ยค่ะเราก็จะผัดจนเขาเริ่ม มีน้ำมันออกมานะคะ จากนั้นเราก็จะเอาเห็ดหอมนะคะ ลงไปผัดน้ำมันเนาะ ค่ะหมูสับของเรานะคะเดี๋ยวเราจะเอาลงไปผัดเขานะคะ ก่อนที่เราจะเอาไปต้มเนาะเพราะถ้าเราไปต้มก่อนเลยเนี่ยตัวหมูเนี่ยนะคะมันก็จะแทบจะไม่เหลือไปกับน้ำนะคะ แล้ววันนี้เราก็จะใช้เป็น3ชั้นด้วยนะคะ เพิ่มความนิ่มนะโอเคค่ะ แต่น้ำมันไม่ต้องเยอะค่ะ เราก็ผัดเข้าไปเรื่อยๆนะคะกว่าหมูจะสุกค่ะ เต้าหู้ของเรานะคะที่ทอดไว้เสร็จแล้วก็เดี๋ยวเราเอาขึ้นมาพักไปก่อนนะคะ เพื่อที่จะเอาไปต้มรวมกันนะคะ เป็นน้ำราด นี้เราก็จะเติมน้ำลงไปเพื่อที่จะต้มนะคะ ต้มน้ำราด เดี๋ยวเราจะใส่3ชั้นลงไปนะคะ ต้มให้เขาจนเปื่อยนิ่ม เดี๋ยวเราจะใส่หมูสับนะคะ ตามลงไปค่ะ ปิดฝาค่ะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะใส่3เกลอลงไปนะคะ3เกลอก็จะมีรากผักชีกระเทียมแล้วก็พริกไทยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาปรุงรส น้ำปลาค่ะ ก็เอาที่เราชอบเลยนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะ ก็ประมาณ2ช้อนโต๊ะ ซอสหอยนางรมค่ะ แล้วก็ตามด้วยซีอิ๊วขาว เดี๋ยวเราก็เติมซีอิ๊วดำลงไปนิดนึงนะคะ ซีอิ๊วดำหวาน จากนั้นเราก็จะใส่เต้าหู้นะคะ ที่ทอดเอาไว้แล้วเนาะก็ใส่ลงไป ด้วยเต้าหู้นะคะ ที่เราแบ่งเอาไว้เนาะแบบนิ่มๆเนาะ จากนั้นก็จะเป็นเห็ดหอมค่ะ เห็ดหอม แล้วก็ชิมรสนะคะ ดูที่เราชอบเนาะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะมาทำน้ำซอสกันนะคะ น้ำราดเนาะ เราก็จะใช้น้ำตาลอิริทริทอลนะคะ อยู่ที่ครึ่งถ้วยตวง หรือว่าใครจะใช้เป็นน้ำตาลธรรมดาก็ได้นะคะ แต่อันนี้เราใช้เป็นอิริทริทอลค่ะ ตรงนี้มันก็จะไม่กระตุ้นอินซูลินของเรานะคะ ใส่ลงไป ค่ะ แล้วเราก็ใส่ซีอิ๊วดำลงไปในปริมาณที่เท่ากัน จากนั้นเราก็เติมน้ำเปล่านะคะ เราก็คนเขาให้ละลายก่อนนะคะ แล้วค่อยเปิดไฟค่ะ จากนั้นเราก็เปิดไฟค่ะ เคี่ยวไปเรื่อยๆ